ทีนี้เมนบอร์ดนะครับวันนี้เรามีอยู่ 3 ยี่ห้อมี MSI นะครับ มี ASUS นะครับออกเสียง ได้หลายแบบบางคนก็
ถูกต้องครับ
ASUS ISUS อะไรพวกนี้นะครับ ISUS อะไรพวกนี้นะครับ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
ครับผม
อันนี้ก็เป็น GIGABYTE นะครับทีนี้ผมขออนุญาตนิดนึงนะครับเริ่มจาก MSI ก่อนดูว่า
ครับผม
เมนบอร์ดอันนี้คือเป็น LGA1155 นะครับ LGA1155 แล้วมาดูรูปร่างหน้าตาของเขากันสักนิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะดูทุกอันเลยนะครับ มาตรฐานเนี่ย อะไรเขาเรียกว่าอะไรบ้างนะครับ นี่ อันนี้ MSI หน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นแรม DDR3 หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเพราะว่าจะ
บังคับเลยฮะบังคับ
โดนบังคับด้วย CPU
บางบอร์ดนี่คือ DDR2 DDR3 ได้หมดมี2ช่องให้เลือก
ไม่ได้ครับเพราะว่าถ้าเป็น 1155ที่เราพูดเมื่อกี้
ถ้าหนึ่ง ต้อง DDR3 อย่างเดียว
DDR3 เท่านั้นเพราะว่าโดนบังคับด้วย
เท่านั้น
CPU
อ๋อ CPU คือจะรู้เรื่องก็
เพราะว่า Memory Controller ตัว Controller ของ RAM มันอยู่ใน
ฮะ
CPU ไงครับ
อ๋อ
และ Memory Controller ออกแบบมาให้รับเฉพาะ DDR3 ดังนั้นเราจะไม่พบเห็นเมนบอร์ด 1155 ที่เป็น RAM DDR2 ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับก็
ครับผม
DDR3 อย่างเดียวแล้วก็ให้ PCI อันนี้ เขาเรียก PCI ใช่ไหมฮะ
PCI Express ครับ
อ๋อถ้าเตี้ยกว่าเนี่ยเขาเรียก Express ถ้านี้คือ PCI ธรรมดา
อันนี้ PCI ธรรมดาครับผม
อาจจะใส่เป็นการ์ดแลนทั่วไปอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครับการ์ดเสียงการ์ด sound หรือการ์ด
การ์ดเสียงอะไรคือ external แล้วแต่
option อะไรที่เป็น PCI ครับผม
อ๋อคือให้ Express มา3อัน
ครับ
แล้วไอ้เล็กๆนี่เขาเรียกอะไรครับ
อันนี้ก็ PCI Express ครับที่แตกต่างกันพี่ปูดูความยาว
ใช่อันนี้มันสั้นมาก
นะครับ อันนี้จะสั้นอันนี้จะยาว PCI Express จะมีมาตรฐานของความเร็วในการเชื่อมต่อตัวนี้จะเป็นความเร็ว
ครับ
1x
1x
ครับผมตัวนี้จะเป็น 16x
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นช้าๆพื้นๆ
คือสำหรับต่ออุปกรณ์ที่ไม่ได้ต้องการ bandwidth มาก ก็เลยไม่จำเป็นต้องมี
bandwidth อ๋อหมายถึงเป็นพวกแลนพวกอะไรพวกนี้ก็ได้
X เยอะนะครับ ใช่ครับหรือว่าการ์ด sound อะไรต่างๆ
อ๋อ sound card ต่างๆที่ไม่ต้องใช้การประมวลผล
ครับ ที่ใช่ครับ
มากมาย อ๋อถ้าอันนี้ก็คือจัดเต็ม
จัดเต็มสำหรับการ์ดจอเพราะว่าการ์ดจอต้องการ bandwidth เยอะครับผม
อ๋อ 16x อ๋อแล้วทีนี้มาดูข้างๆมาดู interface กันบ้างนะครับ interface อันนี้ก็ให้ มีอะไรบ้างเนี่ย มีแลนมี ผมสงสัยไอ้ USB เนี่ยนะครับ
ครับผม
ไอ้สีฟ้าเนี่ยมันน่าจะเป็นอะไรฮะ ความเร็ว USB เป็น3ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ
อ๋อคือข้างล่างเนี่ยคือถ้าเป็นสีแปลกๆเนี่ยก็คือแล้วแต่ก็ไปอ่านในคู่มือเมนบอร์ดอ๋อว่าอันนี้คืออันนี้ 3เวลาเราจะ copy อะไรให้เร็วนี่ก็ใช้ช่องนี้
ต้องดูคู่มือเอาครับผม อันนี้ 3 ครับผม ครับแต่ก็ต้องมีอุปกรณ์ที่รองรับด้วย
อ๋อ
เหมือนถ้าเกิดพี่ปูมี thumb drive ถ้าเป็น
อ๋อ
USB 2 มันก็รองรับ
มันก็วิ่งแค่ USB 2แล้วอันนี้ก็คือพื้นๆ
แต่ใช่ครับ พื้นๆครับ USB 2 ครับผม
ออกกลางๆนี้ก็คือ USB 2คืออย่างต่ำก็คือเดี๋ยวนี้เป็น2หมดเลยใช่ไหมฮะ
2หมดเลยครับแต่แล้วก็ยัง compatible หรือยังเอาใช้
compatible นะครับแปลเป็นไทยว่าเข้ากันได้นะครับเหมือนกับสามีภรรยาต้อง
1.1 ครับผม เข้ากันได้ครับผม
compatible ครับถ้าไม่ compatible ก็จะไม่มีลูกไม่มีหลานมันต้อง compatible คือเข้ากันได้นะครับ
ครับผม
มาเข้าเราเข้ากันหน่อยไหมครับ
เข้า สักนิดครับ
โอเคนะครับ
ครับแล้วก็เรื่องสีเมื่อกี้พี่ปูรู้เรื่องสีว่าดูสีฟ้าคือ
ฮะ
USB 3 สีดำ
ฮะ
USB
ครับ
แต่อันนี้บางทีแล้วผู้ผลิตบางคน
ฮะ
บางรายแล้วแต่นะครับเขาอาจจะเพิ่มความสวยงามบางทีก็มีเป็นสีสันมา
อาจจะใส่สีสันอื่นๆ เราก็ไปดูในคู่มือว่าช่องไหนเป็น
ดูคู่มือครับผม
2 อันไหนเป็น 3 นะครับให้แลนมาอันนี้คือ
ครับ
ถึงทับพันเลยไหมครับอันนี้ให้มา
ใช่ครับ
2 ตัวสามารถออกบอร์ดตัวนี้ก็
เป็น Dual Gigabit แรงครับ
เป็น Dual สามารถทำเป็นเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับก็คือเซิร์ฟเวอร์โดยไม่ต้องใช้
ครับผม
PCI มาปักตรงนี้ก็คือ
ครับ
Input แล้วก็ out ออกไปอ๋อ
Output ได้ครับ
out ออกไปแล้วก็ผ่าน hub แล้วก็ไอ้ฟ้าฟ้านี่ครับคือ interface อะไรครับ
ฟ้าอันนี้เป็น eSATA ครับผม
eSATA ไม่ใช่ อ๋อมี eSATA
ใช่ครับ eSATA ไม่มี iSATA ไม่มีครับผมเป็น E
อ๋อเป็น eSATA ดูหยาบแต่ว่าอันนี้เป็นศัพท์ทางเทคนิคนะครับ
นะครับ ศัพท์ทางเทคนิคจริงๆครับ
eSATA ความเร็วในการโอนถ่ายข้อมูลนี่ยังไง
eSATA คือ external SATA ครับก็คือปกติ
ครับ
SATA มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมพี่ปูครับ
อันนี้คือ SATA อันนี้คือ
ครับ
SATA นะครับ
SATA ตรงนี้ถ้าเกิดเหมือนเราอยากจะจัมป์ฮาร์ดดิสก์มันก็ลำบากเราต้องเปิดฝาเคสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับวุ่นวายก็เริ่มมี
ฮะ อ๋อมันวุ่นวายแล้ว
external
external นะครับ
eSATA
eSATA เข้ามาปั๊บ
เผื่อบางทีพี่อยากได้หนังพิเศษ
อ๋อจากเพื่อนๆ
ซอนเสียบให้หน่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับก็ไม่ต้องรื้อเคส
อ๋อ มันก็จะเร็วไม่ต้องรื้อเคสก็คือปั๊บเป็น
ครับ
external เป็น 3.5 เป็น
ใช่ครับเพราะว่ามันเร็วกว่า
hard disk
USB eSATA ตรงนี้ก็คือยังเป็น SATA
โอนถ่ายข้อมูลประมาณ
2.0 ก็วิ่งได้ที่3 GIGABYTE per sec
โอ้โห 3กิกต่อวินาที
นะครับ ตามทฤษฎีนะครับ
ตามทฤษฎีแต่ผม
ครับผม
ไม่เห็นมันได้เลยจริงๆนี่ก็จากการใช้แต่ก็โอเค
ครับผม
โอ้โหแล้วก็ซาวตัวนี้ก็โอ้อันนี้ก็ถือว่าให้มาครบนะตัวนี้
ก็ 7.1 Channel นะครับยุคนี้ยุคของ Multi Channel
7.1 ก็คือใครที่ชอบเสียงก็ผมว่าก็พอได้นะครับแล้วก็ให้
ครับผม
DVI มาแล้วก็มี
HDMI
HDMI แต่ว่าคือไอ้ VGA เขาไม่ทำกันแล้วเพราะว่าคุณภาพมันค่อนข้างจะ ไม่ work แล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวนี้อุปกรณ์ต่างๆอันนี้ก็เห็นกันง่ายๆอันนี้คือบอร์ดของ
ครับผม
ก็เหมือนคล้ายๆว่าเป็น ภาพเนี่ย
ภาคแสดงผล
ภาพแสดงผลเนี่ย
ครับผม
คือมี2 output
มี2 output ให้แค่นั้นครับให้เลือกใช้
อันนี้ก็คือเป็น มีให้เลือกใช้สำหรับใครที่ไม่ต้องซื้อการ์ดจอข้างนอกนะครับ
ครับ
ตัวนี้ก็คือมันให้ DVI มา
ครับ
แล้วก็
HDMI
HDMI นะครับโอเคครับอันนี้ก็คือของ
ครับผม
MSI ทีนี้มาดูของ ASUS บ้างนะครับอันนี้เราก็ดูว่าคือข้อต่างคือ กับราคากับเรื่องอะไรต่างๆนะครับว่ามีข้อแตกต่างข้อดีข้อด้อยยังไงสำหรับ user ทั่วไปนะครับสำหรับ power user ผมก็ต้องขออภัยเพราะผมก็เป็นเหมือน user ธรรมดาแล้วก็อยากจะเรียนรู้นะครับ
ครับผม
ส่วนอันนี้เนี่ยก็คล้ายๆกันเริ่มจาก
ครับ
อันนี้จะให้มาน้อยนิดนึงนะครับอาจจะคือราคาก็จะลดราคาลงไปอีกหน่อยนะครับ
นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยอันนี้เป็น PCI Express นะครับ
ครับผมแล้วก็อันนี้เป็น
คือ
PCI Express
3 อันเลยแต่ไม่มี PCI ธรรมดา
ครับ
นะครับอันนี้สำหรับใครที่ตามการใช้งานที่ตัวเองต้องการนะครับแล้วก็ DDR3 ทั้งหมด
ก็มี4แถวเป็นแบบ
4 แถว
Dual Channel ตามมาตรฐานของ CPU ครับผม
แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น LG LGA
ครับ
1155 เช่นกันนะครับ
1155 ใช่ครับ
แล้วก็มาดู interface กันก็แล้วแต่ดีไซน์อันนี้มี optical ให้ด้วยนะครับ
ครับ
มี optical ก็คือการโอนถ่ายข้อมูลด้วยแสงนี่นะครับ ก็ความเร็วก็ อันนี้มันเป็นภาคเสียงหรือภาคอะไรฮะ
เสียงครับผม
เสียงอย่างเดียวใช่ไหม optical
ครับเป็น digital
สำหรับใครที่เป็นนักเล่นเครื่องเสียงนะครับ
audio
คือถ้าตรงนี้มันก็ผ่านโล่งๆ มันไม่มีอะไรเลย คือมันมาตั้งหลายปีแล้วนะ
ครับผม
มาหลายปีแล้ว แล้วอันนี้ก็เป็นภาคแสดงผลก็
ครับ
จัดมาให้นะครับ กับ
ก็จะมีแค่ HDMI อย่างเดียว
ไม่ต้อง HDMI ก็
ครับผม
เราไม่ต้องซื้อการ์ดจอสำหรับใครที่ไม่ได้
ไม่ได้อยากจะใช้กราฟิกแรงๆอะไรอย่างนี้ครับผม
ใช่ฮะใช่ฮะ ไอ้นิดนึงไอ้ตรงเนี้ยไอ้
ครับ
output ตรงเนี้ยในเรื่องภาพเนี่ย
ครับผม
มันไม่ใช่เป็น on board แล้วใช่ไหม
onboard เหมือนเมื่อก่อนนะครับคือเมื่อก่อนเราจะยัง
จะเรียกว่าคือการ์ดจอ
จะถึง
on board
ใช่ครับเมื่อยุคเมื่อก่อนเราจะเรียกการ์ดจอ onboard เพราะว่าบนบอร์ดจะมี chipset ตัวหนึ่งที่มี
เป็น chipset ของการ์ดจอ
ชิปกราฟิก
ชิปกราฟิกให้แล้วก็ output เป็น VGA ให้
ครับก็คือสำหรับทำงานการ์ดจอ ใช่ครับแต่ปัจจุบันนี้กราฟิกตรงนั้น
อยู่ใน
ทาง CPU มันมีอยู่ใน CPU นะครับที่เขาเรียกว่า
เดี๋ยวนี้
Integrate Graphic นะครับหรือ IGP ตรงนี้ครับผม
การ์ดจอในเดี๋ยวนี้สมัยใหม่นี้ สำหรับ user ทั่วไปที่เพิ่งหัดเล่นนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งทราบนะครับว่า มันอยู่ใน CPU ประมวลผลแล้วก็คืออย่าใช้ว่าการ์ดจอ
ใช่ครับ
on board
ใช่ครับ
มันเป็นการ์ดจอ on CPU อยู่ใน CPU แล้วก็ output ออกไปส่งมาเป็น HDMI หรือว่า DVI แล้วแต่นะครับ
แล้วแต่ผู้ผลิตเมนบอร์ดว่าจะใส่อะไรมาให้บ้าง
แล้วบางรุ่นนี่ก็ รุ่นใหม่ๆนี่มันเป็น VGA ไหมไม่ใช้แล้วใช่ไหมหรือว่า
VGA ก็ยังมีอยู่ก็ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตนะครับผมใช่แล้วแต่บอร์ดครับผม
ยังมีอยู่บ้าง แล้วแต่บอร์ดบางรุ่นนะฮะอ๋อ อันนี้คือ ASUS ให้มาประมาณนี้นะครับ
ครับแต่ก็ต้องดูก่อนด้วยพี่ปูครับเพราะว่า
ครับว่า
ถ้าเป็นเมนบอร์ดเราจะมี chipset 2ตัวที่แบบถ้าเกิดรองรับการ overclock นะครับมันจะมี Z68 กับ
อ๋อ
P67
เดี๋ยว
ครับผม
คุณผู้ชมครับ มาอีกแล้วครับ Z68 P67 นี่คืออะไรอ้าว
P67 นี่ครับเรามีตัวอย่างอยู่ตรงนี้เมื่อกี้เรามาดูตัวนี้จะเห็นชัดนิดนึงเพราะว่าพอร์ตแสดงผลค่อนข้างชัดเจน
อ๋อ ครับ ไหนฮะ
เมื่อกี้ที่เราดูกันเรามี DVI
DVI ครับ
แล้วก็มี HDMI
HDMI ครับ
เพราะว่าบอร์ดตัวนี้เป็น Z68 นะครับ
คือ
Z68 คือตัว chipset ที่อยู่บนเมนบอร์ด ที่ทาง Intel จะใส่ช่องทางสำหรับภาคแสดงผล
อ๋อ อันนี้ก็คือถ้าเป็น Z เนี่ยก็คือจะมีช่องทางของภาพเนี่ยออกมาทาง
ครับผม
output ออกมา
Back I/O Panel ครับ Output ข้างหลัง
ทาง interface ทางนี้
ครับผม
สำหรับใครที่ไม่อยากซื้อการ์ดจอเพิ่ม
ใช่ครับ
อะไรแบบนั้น บางคนคือไม่ชอบเล่นเกมแต่ว่าอาจจะต้องการการประมวลผลในเรื่องเสียง หรืออะไรต่างๆ ก็คือ save ค่าใช้จ่ายในเรื่องการ์ดจอไปได้
ใช่ครับไม่ต้องซื้อการ์ดจอแยกออกมาแล้วก็สามารถใช้งานได้ทันที
ก็คือมันต้องเป็นคือ Z68
Z68
Z68 นะครับ เน้นอีกที Z68 คือจะมี output ที่เป็นทางเรื่องภาพให้นะครับแต่ถ้าเป็น
ครับผม
P68
67 P67 นะครับ
P67 ใช่ไหม Z68 กับ P67 P
ตัวนี้ยังเป็น Z68 เหมือนกันครับ
อันนี้ก็เป็น 68 Z68 อันนี้จะเป็น
ตัวนี้ครับ
P67 อันนี้เห็นชัดเลยฮะของ GIGABYTE P67 นะครับ อันนี้ P67
อันนี้เป็นชื่อรุ่นนะครับ
เป็นชื่อรุ่นเนี่ยอันนี้ ชัดเลยนะครับ P67 P67 นะครับ มาดูข้อต่างของเมนบอร์ดนะครับ อันนี้คือเป็น PGA 1155 เหมือนกันนะครับ
LGA
PGA 1155 อันนี้ก็ให้เสียงให้อะไรมาก็คืออย่างเหลืองนี่ก็คือเป็น USB 2 ใช่ไหมฮะแล้วน้ำเงินนี่ก็อันนี้ก็เพื่อความสวยงามหรือเปล่าอุ้ยอันนี้เป็น
อันนี้เป็นไม่อันนี้เป็น E
SATA เป็น eSATA 2 ช่องเลยนะครับ2ช่องแล้วก็ไอ้ดำๆนี่ก็คือ
ใช่ครับ ครับ
USB 2 ทั่วไป
USB 2.0
อันนี้ถ้าเป็นน้ำเงิน
3.0 ครับช่วงนี้คือเป็นสีมาตรฐานที่แบบช่วงเริ่มต้นประมาณให้รู้ว่าถ้าเห็นสีฟ้า
3.0 อ๋อส่วน
นะครับว่าจะเป็น 3.0
อันนี้ GIGABYTE ตัวนี้นี่คือ ให้ทางเรื่องของเสียงนะครับอันนี้คือเป็นช่องของ
ครับผม
coax นะครับ coax ก็เป็นการนำสัญญาณเสียงแบบสายซึ่งคุณภาพก็โอเคสำหรับที่จะถอดรหัสเป็นพวก
คือเป็นแบบเสียงแบบในแบบดิจิตอลครับผมดิจิตอล
ดิจิตอล แล้วก็เป็น optical โอ้ผมก็มีความรู้เหมือนกันนะคุณนี่ <laughs> อ่ะทีนี้ก็เมื่อกี้บอกว่าเห็นไหมไม่มีภาค
เนี่ย
output ของจอเลยนะฮะของภาพไม่มีเลยเห็นไหมฮะ เห็นไหมฮะอันนี้ก็คือเป็น P67
เป็น P67 ครับผม
เป็น P67 นะครับ
ครับ
แล้วก็ คือก็จะมีช่องนี่เห็นไหมฮะ PCI Express
ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น
ให้มาตั้งเยอะมาก 1 2 3 4 5 อันนี้คือบอร์ดที่แตกต่างกันไปคือเลือกตามความการใช้งานที่เหมาะกับตัวเองนะครับ
ครับผม ใช่ครับก็แล้วแต่ว่าบางคนอาจจะใช้เหมาะสมยังไงกับตัวเองนั่นแหละครับ
จะชอบแบบไหน บางคนไม่ชอบที่แบบว่าภาคการแสดงผลที่แบบถ้าเป็นคอเกมเนี่ยก็ต้องค
มีการ์ดจอแยกแน่นอนครับผม
ือคอเกมเนี่ยจริงๆแล้วคือเหมาะกับพวก P67 มากกว่า
ก็ไม่ยังนะครับคือ P67 มันออกมาก่อนแล้วตอนนี้
ฮะ
Z68 ก็ยังสามารถใช้กับคอเกมได้เหมือนกันเพราะว่ามีเทคโนโลยีอีกเทคโนโลยีหนึ่งผมจะแนะนำพี่ปูครับเทคโนโลยีที่เรียกว่า
อ๋อ ครับ
Virtu
เบอร์ตูคือ
Virtu ตรงนี้นะครับมันจะมีความสัมพันธ์กับการ์ดจอที่อยู่ใน CPU Integrate Graphic เราอย่าเรียกว่าการ์ดจอเราเรียกว่ากราฟิกใน CPU เพราะมันไม่ได้เป็นการ์ดจอนะครับ
ก็คือ อ๋อเขาเรียกว่า Virtu
Virtu คือเราสามารถสลับใช้ ถ้าพี่ปูซื้อการ์ดจอมา
อ๋อมันก็จะ enable disable ไปคือจะปิดเปิดให้
ใช่ครับปิดเปิดได้เพื่อประหยัดพลังงานไม่ใช่
auto
auto ครับจะมีซอฟต์แวร์อยู่ตรงนี้
อ๋อ มีซอฟต์แวร์คือเพื่อปิดคือไม่ต้อง CPU เนี่ยไม่ต้องทำงานหนักในเรื่องภาพ ก็ run ไปทาง
ก็คือไม่ใช่ CPU สิครับเพราะว่าเป็นอย่างนี้คือประมาณว่าเหมือนกับว่า
มันทำงานไงฮะ
ถ้าเกิดเราแบบจังหวะนั้นเราไม่ได้เล่นเกมหรืองานที่เราทำอยู่ไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้
อ๋อมันเปิดให้อยู่ไม่ได้ใช้มันก็จะปิดให้เอง
เราก็สั่งปิดมันซะจะได้ประหยัดไฟ
อ๋อ
แล้วก็มาใช้กราฟิกที่อยู่ใน CPU
อ
ใช่ไหมครับแต่เมื่อไหร่ที่พี่ปูอยากใช้เล่นเกมอยากจะเล่นเกมอยู่เราก็สามารถสวิตช์มาเลือกให้ว่ามันทำงานเป็นการ์ดจอได้นะครับ
ืม อ๋ออันนี้เลือกได้อันนี้
ครับ
ก็แล้วแต่คือตามความเหมาะสมนี้เราต้องเรียนรู้นิดนึงเราจะได้รู้ว่าอันไหนที่มันเหมาะกับตัวเองอันไหนที่มันเหมาะ
ครับตามลักษณะการใช้งานนั่นแหละครับ
ลักษณะการใช้ว่าเราจะต้องการแบบไหนอะไรยังไง อ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับอันนี้ก็เป็นคร่าวๆคือหลักๆของการ overclock นะครับ